วันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับ กฎของเกมมีอยู่ว่าเราต้องปั่นไฟให้ครบ 5 เครื่องนะครับ แล้วจะมีฆาตกรมาคอยขัดขวางเราไม่ให้เราปั่นไฟได้สำเร็จนะ โอเค เราเริ่มหาเครื่องปั่นไฟกัน เครื่องปั่นไฟมีทั้งหมด 5 เครื่องนะครับ เกมนี้เล่นได้ 5 คน มีฆาตกร 1 คน แล้วก็ผู้รอดชีวิตอีก 4 คนนะครับ เราต้องปั่นไฟทั้งหมด 5 เครื่อง แล้วเราก็ต้องรอดชีวิต วู้ฮู้ ตัวอะไรครับเนี่ย หาเครื่องปั่นไฟกันดีกว่า นี่เลยเจอเครื่องแล้ว ได้ใครอ่ะ ได้ใครยังไม่รู้ ยังหาคนอยู่หรือเปล่า เริ่มมาทางเราแล้ว เวลา เอาไปก่อน เวลา มาหรือเปล่า มาแล้วอยู่ข้างหลัง หายไปแล้วดิ ทำให้หวาดเสียวอีกแล้ว ทำให้หวาดเสียวอีกแล้ว ปั่นไปก่อนแล้วจากไป มันบินได้ มันบิน ไล่ต่อไล่ต่อ ไม่ไล่แล้ว โอเคไม่ไล่แล้ว อยู่ตัวเองเลยเลยกว่า อยู่ตัวเองเลยละกันไง ได้เครื่องนึง อยากได้ไฟฉายนะเราถือไฟฉายมาไม่ใช่เหรอตอนแรก เป็นไงมาไงเราถึงโรงพยาบาลได้ไงล่ะเนี่ย เวลา ไม่มีเสาขาวซะด้วย ปั่นต่อเลยครับผม แต่เหมือนจะมานะ มาแล้ว เวลา ได้เราซะด้วย เอาเรื่อง ไม่โดน ตีไม่โดน หลอกกันดิ หลอกนะครับ ไม่โดนอีกแล้วนะครับตีอะไรครับผม ตีไม่โดนฉีก วันนี้ต้องฉีกแบบไม่มีจุดหมาย เล่นตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นมีไม้ ถึงหรือเปล่าถึงอยู่ ทันเซฟ โอ้โหโดนนะดิมันปล่อยควันนะดิ เอาเรื่อง แล้วก็จากไปแล้ว บินไปแล้ว บินไปทางสองคนซะด้วย มีคนมาช่วยแล้ว เหมือนจะมีคนมาช่วยแล้ว เอาเรื่อง ที่ปั่นไฟดีกว่า จังหวะนี้ เจอเครื่องแล้ว แต่เสียงมา เจอเครื่องแต่เสียงมา มาแล้ว และคนนู้น โอเคเราก็ต้องปั่นไฟครับผม ปั่นไฟกันอย่างต่อเนื่อง ยาวๆ เราสามารถโดนแขวนได้ทั้งหมด2ครั้งนะครับ ครั้งที่3เราจะตุยเย่เลย แล้วก็ปั่นไฟสามารถปั่นกับเพื่อนได้ปั่นเสร็จล็อกเครื่อง เวลา ดึงดึงดึง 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 ล็อกนานจังอ่ะ ล็อกนานจังอ่ะ โอเคปั่นต่อ ให้เขาจูกันไปนะครับ เราปั่นไฟ เล่นแบบโซโล่เลยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เพื่อนเราไม่อยู่เราก็เลยต้องมาโซโล่เดี่ยว โอเค ชึบปั่นไฟก่อนจังหวะนี้ ยาวๆไล่กันอยู่หรือเปล่า เสียงมันอยู่แถวนู้น อยู่ไกลมากได้เครื่องหนึ่งอยู่ ได้เครื่องหนึ่งครับ มีเครื่องตรงไหนอีกนะเนี่ย จากโลกนี้ไปแล้วหนึ่งคนนะครับ จากโลกนี้ไปแล้วหนึ่งคน เวลา ไง ไม่มีไฟฉายช่วยไม่ได้อะดิ ช่วยหิวให้ครับ โอเคปั่นไฟให้ก็ได้ บอกนะว่าไล่ว่าเจอพี่น้องไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้อง ไล่เลยถ้ามันจำเป็น ยังสับสนอยู่ ช่วยเลย ช่วยเลยละกัน ร้อยสามพัง สามพังนะครับ มาปั่นไฟให้ครับผม ต้นสุดท้ายแล้วดูจากซ้ายนะครับ เป็นรูปเลขหนึ่ง เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วด้วยเราต้องรอด เราต้องรอดถึงแม้เราจะต้องทิ้งใครบางคนไว้ข้างหลังก็ตาม แต่เราต้องรอดเด็ดขาด ปูน เปิดประตูนู้นเลยดีกว่านะครับ เพื่อนจุกอยู่เราเปิดประตู easy ชนะแน่นอนเกมนี้ รอดแน่นอนยังไงก็รอด ถ้าเราไม่ไปช่วยเพื่อนเราก็รอดอยู่แล้ว แต่ปกติของเราเราจะช่วยเพื่อนอุ้ยมีกั้นประตู เวลา เอาเรื่องซะด้วย มีกั้นประตูซะด้วยไง กั้นนานด้วยนะเนี่ย1 นาทีหรือเปล่า ยังไม่เลิกกั้นอยู่ perk ฆาตกรนะครับ perk กั้นประตู perk มีหลากหลายนะครับ เหมือนคล้ายๆ skill อะครับ เอามาได้หลากหลายของเราเอามา4ดูจากขวานะครับ ขวาล่างเอามา4 perk ก็คือความสามารถแตกต่างกัน หายปลดล็อกประตูละ เปิดประตูกันเลย เฮ้ย เฮ้ยมีเสียง มีเสียง มีเสียงครับ Family บอกได้คำเดียวว่า Family จะบอกนะ ว่าเฝ้า ไม่ทันละ กลับดีกว่า เราต้องรอดละ ยังไงเราก็ต้องรอดเด็ดขาด เพราะอีกคนนึงก็ไม่ช่วยเหมือนกันนะครับ โอเคเราไปเลยดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย See you.